สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับทางอีกแล้วแล้วค่ะก็อยู่กับรุ่นนี้เลย ยอดนิยมของทางร้านเลยค่ะ Toyota Majesty นะคะ วันนี้เข้ามาอัปเกรดเป็นในส่วนของตัวระบบฝาท้ายไฟฟ้า เดี๋ยวจะได้ฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ ตามมาชมกันเลยค่ะ มาเริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนเลย จะมีสวิตช์นะคะ สามารถสั่งเปิดปิดได้เลยค่ะ จากตำแหน่งด้านหน้าคนขับนะคะ ตำแหน่งสวิตช์จะอยู่ตรงนี้เลย ตัวนี้จะสามารถสั่งได้ทั้งเปิดแล้วก็ปิดได้เลยนะคะ ฝาท้ายก็เปิดขึ้นมาแบบนี้เลย ตำแหน่งสายไฟนะคะ เราเก็บเรียบร้อยสวยงามเลยค่ะ ติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพของเราเลยนะคะ ลูกค้าได้งานเรียบร้อยแบบนี้เลย ส่วนที่ด้านหลังนะคะ เราจะมีสวิตช์สามารถสั่งปิดได้เลยจากตำแหน่งที่ด้านหลังนะคะ ของเราจะเป็นตัวระบบกรดูดนะคะ ก็จะลงมานิ่มๆเงียบๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนที่เปิดเดิมนะคะ ที่ด้านหลังค่ะ แค่บีบแล้วก็ปล่อยมือแบบนี้ได้เลยเห็นไหมคะ สะดวกสบายยิ่งขึ้นแน่นอน ต่อไปจะเป็นในส่วนของตัวรีโมทนะคะ ก็สามารถใช้งานได้จากรีโมทเดิมของลูกค้าได้เลยนี่เราไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใด ๆ เลยนะคะ นี่เราจะใช้วิธีการนะคะ กดไปที่ปุ่มคลายล็อกค่ะสามครั้งเท่านั้นเองจะสามารถสั่งงานได้ทั้งเปิดและปิดได้เลยนะคะ เดี๋ยวลองจะเปิดให้ดูอีกครั้งนะคะ ไม่ต้องออกแรงยกหรือดะฝาให้หนักแล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ เห็นฝาหนักๆแบบนี้ แต่เรามี safety ความปลอดภัยค่ะ เป็นตัวระบบกันหนีบนะคะ เดี๋ยวมาลอง test ให้ดูกัน นี่เห็นไหมคะฝาท้ายก็เด้งกลับขึ้นไปแบบนี้เลย รับรองว่าใช้งานนะคะ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน หากท่านใดนะคะ สนใจอยากอัปเกรดเป็นในส่วนตัวระบบฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ร้าน JSPRO ค่ะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ